I know I'm not the only one. They came here to dump some money, dropping down my money, drop some money. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าจาก BLACKPINK กันนะครับในตอนนี้ทุกคนก็ต้องติดตาม IG ของลาลิซ่ากันใช่ไหมครับลิซ่าของเรานั้นเนี่ยในตอนนี้ยอด IG ก็ต้องบอกเลยว่ายอด Follow นั้นพุ่งทะลุมากๆเลยนะครับและที่สำคัญข้อมูลอัปเดตล่าสุดในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยออกมาพูดกันว่า SAM SMITH นะครับนักร้องชื่อดังศิลปินชื่อดังที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็มีเพลงฮิตเพลงดังมากมายได้มีการกด Follow หรือว่ากดติดตาม Instagram ของลิซ่านะครับ Instagram ส่วนตัวของลิซ่าหรือว่าลาลาลิซ่าของเรานั้นเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ IG ของลิซ่าเนี่ยก็มีศิลปินดารานักแสดงชื่อดังมากมายจากทั่วทุกมุมโลกนั้นกดติดตามกด Follow ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงศิลปินชาวไทยเองก็ตามรวมไปถึงดารานักแสดงศิลปินจากต่างประเทศนะครับก็มีการกด Follow Instagram ของลิซ่าไว้เช่นเดียวกันและสำหรับ SAM SMITH นะครับก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินระดับโลกที่เพิ่งจะมีการกด Follow Instagram ส่วนตัวของลิซ่านะครับแฟนๆเนี่ยก็แคปมาและก็นำมาอวดกันในด้อมนะครับว่าในตอนนี้ลิซ่าของเรานั้นมีคนดังมากดติดตามใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนั่นก็คือคุณ SAM SMITH นักร้องศิลปินนักแต่งเพลงชาวอังกฤษนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเจ้าของเพลงดังที่ฮิตไปทั่วโลกแล้วก็มีคนเนี่ยฟังแล้วก็รู้จักกันอย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเพลง Lay Me Down นะครับ I'm Not the Only One นะครับหรือว่าจะเป็น Stay With Me นั่นเองและเชื่อว่าหลายๆคนนั้นน่าจะเคยฟังเพลงเหล่านี้ของ SAM SMITH มาแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆนั้นเนี่ยดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆที่มีศิลปินชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้กดติดตามและก็รักและเอ็นดูลิซ่าของเรานะครับใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับรวมถึงใครที่เป็นแฟนคลับของคุณ SAM SMITH ด้วยเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างที่ SAM SMITH นั้นได้มีการติดตามลิซ่าบน Instagram นะครับยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับใครที่ติดตาม Instagram ลิซ่าอยู่นะครับมีเรื่องราวอะไรอัปเดตนั้นก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในตอนนี้ลิซ่าของเราก็ต้องบอกเลยว่าโด่งดังแล้วก็ฮอตมากๆฮิตมากๆนะครับจากตอนแรกนั้นที่ฮิตแล้วก็ฮอตขนาดไหนหลังจากที่คัมแบ็กนี้เนี่ยลิซ่าของเรานั้นฮอตฮิตขึ้นไปคูณ2คูณ3คูณไปเป็น10เท่าเลยนะครับทั้งยอด IG ที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแถมยังมีคนดังเนี่ยมากดติดตามเพิ่มอีกด้วยหลังจากนี้ไปเนี่ยมาเตรียมรอรับความปังจากลิซ่ากันได้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่คัมแบ็กอัลบั้มใหม่รวมไปถึงเพลงใหม่ล่าสุดนะครับที่จะตามมาในเดือนหน้านั้นปล่อยออกมาปุ๊บเนี่ยลิซ่าจะต้องปังทะลุจักรวาลเพิ่มไปกว่านี้แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่า หรือว่าสี่สาว BLACKPINK ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้ง BLACKPINK แล้วก็ Lisa กันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด follow IG Lisa นั้น สามารถตามกันไปได้เลยนะครับ ที่ lalalisa_m คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง Can I lay by your side and next to you, you? Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me.